เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจาก warm up ร่างกายก่อนนะคะนั่งลงค่ะเป็น floor work เนาะ ยืดขามาข้างหน้าค่ะยืดขามาข้างหน้าเดี๋ยวเราจะทำกับเพลงนะจะทำช้าๆนะคะ ยืดแขนไปข้างหลังนี้นะ push ไปข้างหน้า one two three four up five six seven eight and again two two three four ขา relax ธรรมดา five six seven eight three times one two three four and five six seven eight now flex your feet flex ก็คือกระดกขึ้นนะคะ จะรู้สึกตึงตรงช่วงนี้ five three four five six seven eight now touch the toe one two three four five six seven eight กลับ one relax three four five six seven eight two times นะ แล้วก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ three times up hold it hold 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 and stop relax relax ปล่อยสบายๆตอนนั่งอยากให้ทุกคนนั่งอย่างนี้เนาะ นั่งขึ้นมาอย่างนี้ใช้ lower back ยืดหลังให้ตึงเนาะ ค่ะ เราจะเอาขาข้างนึงอยู่ข้างๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขาข้างนี้พับนะคะ ใครทำได้มากจะเปิดออกไปด้านข้างได้มากหน่อย ลองโชว์นะคะแต่ถ้าใครได้ไม่มากให้เฉียงขึ้นมาข้างหน้านิดนึงค่ะ ค่ะ เอามือไปแตะปลายเท้าแล้ว stretch side stretch แปลว่า stretch ด้านข้างอย่างนี้นะคะ อย่าพยายามเอี้ยวอย่างนี้ให้ตัวเปิดไปด้านข้างนี้ค่ะ ค้าง 8 วินะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เสร็จแล้วกลับค่ะ ทำอย่างนี้ข้างละ 3 เซตในโชว์อีกแค่ครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย and stretch ใช่ค่ะ จะรู้สึกยืดด้านใต้ขามากๆเลยเนาะ and open ค่ะ เราจะทำอีกข้างหนึ่งสลับข้างนะคะ ค่ะ 1 2 and side stretch ค้าง ค่ะ คนไหนไปไม่ได้มากค่อยๆ นิดๆหน่อยๆพอไม่ต้องเยอะใช่ค่ะ ไปได้นิดเท่าไหร่เท่านั้นค่อยๆยืดอย่าฝืน รู้สึกตึงๆพอ and กลับ ขอตัวอย่างอีกครั้งนะคะ เอาพยายามเอาสะโพกลงนะคะ เอาสะโพกลง and ไปฮึบ ค่ะ ค่ะ คราวนี้สองขานะคะ อันนี้เป็น basic สำหรับการจะ split นะ ค่อยๆนะคะ ใครไปได้มากก็เปิดให้เยอะหน่อยไม่ได้มากก็เป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะ คราวนี้ค่อยๆปูไต่ยืดไปข้างหน้าแขนไต่ออกไป stretch stretch your arms ใช่ค่ะ ค้าง 8 วินะคะ แล้วก็กลับค่ะกลับ go back ทำอย่างนี้ 3 ชุด and ไปฮึบ แล้วก็กลับค่ะ ใช่ค่ะทำอย่างนี้นะคะ เสร็จ exercise ที่ 4 ค่ะสำหรับ warm up จะมี 4 เซตในวัน first lesson ใน lesson ครั้งแรกนะคะค่ะ อันนี้จะเป็น basic การชี้เท้าเนาะการหรือว่าเรียกว่า point เป็นคำที่ต้องรู้จัก flex แปลว่ากระดกขึ้นนะคะเดี๋ยวจะอธิบายนะคะ point คือกดปลายเท้าลงไปตรงๆอย่างนี้ค่ะ งุ้มปลายเท้านั่นเองงุ้มนะคะ flex คือกระดกขึ้น เวลากระดกให้กระดกจนสุดเลย ใครทำได้มากแค่ไหนแค่นั้นอย่างนี้เรียกไม่เรียก flex flex คือกระดกจนสุดนะคะ ถ้าจะอธิบายนะคะว่า point ยังไงทุกคนดูนะคะ เท้าเนี่ยลงไปตรงๆแบบนี้ เราจะไม่ทำเท้าหันเข้าหากันอย่างนี้ หรือว่าทับกันอย่างนี้นะคะ อยู่ข้างๆกันนะคะ ขอดูนะคะ ให้กดลงตรงๆไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้ว flex กระดกขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ and point ใช่ค่ะ อันนี้คือ how to การ point เท้าที่ถูกต้องนะคะ and flex ค่ะ อยากให้ close up นิดนึงจะให้ดูที่วิธีที่ผิดนะคะ คือถ้าทำเท้าโค้งเข้ามาแบบนี้จะผิด พยายามทำให้เท้าขนานกันเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ หรือความรู้สึกเหมือนมีไม้ทาบสองข้างอย่างนี้ให้รู้สึกตรง เพื่อ make sure ว่ามันถูกนะคะ ส่วน exercise ที่งอขาเข้ามาท่านี้นะคะ ช่วยทำด้วยนะคะ อย่างนี้อึ๊บพยายามให้นั่งหลังให้ตรงนะคะ ไม่ต้องขึ้นมาสูงมาก แค่ครึ่งน่องก็ยังดีแค่ให้เป็นอย่างนี้นะคะ ให้ posture posture คือตัวตรงแบบนี้ แล้วก็ stretch นะคะ and change ใช่ค่ะ and close ค่ะ เรียบร้อยค่ะ